แม่พยายามบอกว่าเลิกนะลูกอย่าเรียนเลยถ้าลูกเป็นอะไรไปแม่จะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขารักที่นี่ เขามากอดแม่ เขามากอดแล้วเขาก็บอกว่าหนูรักแม่นะคุณแม่ใจสลาย ใจสลายจริงๆ
คนร้ายยิงนักศึกษาเทคนิคดุสิตดับเตรียมมอบตัวกับตำรวจแม่ผู้ตายรับหัวใจสลายจากนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไงไปติดตามรายละเอียดได้กับข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตออกหมายจับนายอัครพลสิริเมฆานันท์อายุ 22 ปีหลังร่วมก่อเหตุใช้ปืนยิงนายพงพีระสุขโคตรอายุ 16 ปีหรือผู้นักศึกษาเทคนิคดุสิตปี 2 จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตยังมีรายงานอีกว่านายอัครพลเคยมาสมัครเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอาชีวศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยผู้ก่อเหตุก็ได้เตรียมเข้ามอบตัวกับตำรวจเนื่องจากรู้สึกผิดที่ยิงนักศึกษาต่างสถาบันดังกล่าว
คือถ้าเขามามอบตัวแม่ก็ คิดว่าเขาทำถูกนะคะอยากให้เขา เข้ามามอบตัว รับผิดในสิ่งที่กระทำนะคะ คือเราลูกผู้ชายนะคะคือ ในเมื่อเรากล้าทำแล้วเราก็ต้องกล้ารับในสิ่งที่เราทำนะคะ คือถ้ากล้ามาถึงที่หน้าโรงเรียนแล้วอ่ะในเมื่อทำผิดแล้วอ่ะ ถึงเวลาที่คุณควรจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำผิดไหมคะ คือแม่มีลูกคนเดียวแล้วหลังจากนี้แม่ไม่รู้จะอยู่ยังไง ไม่รู้จะไปทางไหน คือเหตุผลที่ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์คือแม่ไม่อยากร้องไห้เพราะแม่ร้องเยอะถ้าเมื่อวานใครเห็นข่าวคือแม่ร้องเยอะไม่อยากร้องไห้ให้ไม่จำเป็นไม่อยากร้องไห้ให้ลูกเห็นแต่ก็อยาก จะฝากนะคะในสิ่งที่คุณทำ คุณแม่ใจสลาย ใจสลายจริงๆแม่มีลูกคนเดียว เป็นความหวังเป็นกำลังใจ แล้วคุณมาทำลายความหวังแม่พังหมดสิ้นทำลายหัวใจแม่จนยับเยิน คืออยากจะบอกนะคะ มารับผิดชอบนะคะมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำคือคุณแม่จะไม่กดดันคุณตำรวจนะคะเพราะคุณแม่เห็น การทำงานของตำรวจที่สน.ดุสิตคุณแม่ประทับใจคุณแม่อยากจะกราบขอบคุณ ตำรวจทุกๆท่านนะคะคุณแม่ก็ไม่ทราบว่ามีใครเป็นใคร คือท่านทำงานกันอย่าง หนักไม่พัก ข้าวก็ไม่ได้ทานคุณแม่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะคะคุณแม่เห็น แม่อยากจะให้เขาเลิกอยากให้เขาเลิกเลยเพราะว่ารู้สึกอันตรายแม่พยายามบอกว่าเลิกนะลูกอย่าเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันอันตรายแม่มีลูกคนเดียวถ้าลูกเป็นอะไรไปแม่จะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เขารักที่นี่ เขารักที่นี่ เขารักมากเขาไม่อยากเรียนที่ไหนถ้าให้เขาออกเขาก็ไม่เรียนแล้วนะเขาจะไม่เรียนที่อื่นอะไรแบบนี้ค่ะคือ ถ้าลูกยื่นคำขาดมาแบบนี้คุณเป็นแม่จะทำยังไงนะ ลูกบอกว่าลูกไม่เรียนลูกชอบที่นี่ลูกรักที่นี่อยากจะจบจากที่นี่ ก็ต้องยอมอะเนาะคือไม่ได้อยากให้เรียนที่นี่ไม่อยากให้เรียนทุกที่ที่เป็นช่าง ไม่ได้คือพ่อแม่เห็นว่าเขาทะเลาะมีปัญหา แก้แค้นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่โอเคแต่ทีนี้ว่าลูกอยากเรียนลูกอยากเรียนแม่ก็ต้องยอมตอนก่อนเขาจะออก เขา มากอดแม่ เขามากอดแล้วเขาก็บอกว่าหนูรักแม่นะ หนูจะรีบกลับบ้าน นั่นแหละแม่ไม่รู้ว่านี่เป็นกอดสุดท้ายของลูก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วครับ